เอาละค่ะ วันนี้ถ้าลูกเกดครบ 5 วันนะคะ มันก็จะมีเห็นไหมมีฟองเกาะอยู่ตามผลไม้เนี่ยค่ะ ตามลูกเกดแล้วก็จะมีปุดๆขึ้นมาแล้ว วิธีการหมักแป้ง แล้วก็จะมีขวดโหล โหลก็พยายามหาที่คิดว่า เวลาแป้งขึ้นแล้วมันจะ ขึ้นมาได้พอดี อย่าเล็กมากแล้วก็อย่าใหญ่เกินไปนะคะ เราก็จะชั่งน้ำยีสต์ จากนั้นก็ใช้พายคน ใช้พายคนจะง่ายกว่าเพราะว่าเราจะได้ปาดข้างขวดได้นะคะ ก็คนให้เขาเข้ากัน เลยนะคะ ก็อยู่ประมาณที่ 4-12 ชั่วโมงได้ แล้วก็ ก่อนนอนเราก็เอาใส่ตู้เย็นไว้ แล้วตอนเช้าเราค่อยมาหมักต่อนะคะ แล้วก็ปิด ฝาให้สนิทนะคะ ตั้งไว้ในอุณหภูมิห้องค่ะ วันนี้มาดูวันที่2นะคะ เมื่อวานที่เราเติมไว้ อันนี้คือป้อนไว้ครั้งที่1 แต่มันยังไม่ขึ้นมากเท่าไหร่ แต่ว่ามีฟองอากาศ ก็ถือว่ายัง ยีสต์เขายังทำงานนะคะ ถ้าดูว่ามีฟองอากาศแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เขาเข้ากันกับตัวที่เมื่อวานด้วยนะคะ ขึ้นมา2เท่า 2เท่าก็อยู่ประมาณนี้ ก็เกือบเต็มขวดนะคะ ค่ะ อันนี้เรามาดูพอสัก4ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย เขาก็จะขึ้นมา2เท่า ประมาณเท่าหนึ่งนะคะ ก็ถ้าขึ้นไปอีกนิดหนึ่ง อีก สักประมาณเนี้ย ก็เอาไปทำขนมปังได้เลยค่ะ วันนี้อากาศมันเย็นเลยอาจจะขึ้นช้านิดหนึ่งนะคะ ก็อันเนี้ยก็ถือว่ายีสต์เขาทำงานแล้ว